คลิปนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของบัตรเครดิตสะสมไมล์นะครับ วันนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยเป็นช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็มีการมีแบงค์ที่ ผมถือบัตรสะสมไมล์อยู่นะครับ ใช้สะสมไมล์อยู่เนี่ยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับ เป็นแบงค์ที่สาม เป็นสถาบันการเงินที่สามแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอออยากจะพูดในฐานะที่เป็น user แล้วก็เป็นนักลงทุนที่ ลงทุนในธุรกิจใกล้เคียงกันเหล่านี้บ้างนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าดีนะครับจริงๆช่องของต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่พูดเรื่องของการลงทุนนะครับ เรื่องของ personal finance บัตรเครดิตอะไรพวกนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องจริงก็จะมีพูดบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกแบบอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆนะผมจะพูดในฐานะที่ผมใช้อยู่สามใบเนี้ยแล้วก็ผมคิดว่าสามใบเนี้ยผมก็ใช้มาจนเข้าใจเงื่อนไขพอสมควรก็เลยอยากจะมาแชร์แลกเปลี่ยนแล้วก็ดูว่าเฮ้ยผมมีมุมมองต่อการลงทุนในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้อย่างไรนะครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับ ช่วงประมาณไตรมาสที่สอง ของปีนี้ไตรมาสที่สองต่อเนื่องต่อเนื่องไตรมาสที่สามนะครับ มีธนาคารสีเขียวแห่งหนึ่งนะครับเขาก็ประกาศว่าใครเป็นผู้ถือบัตรเครดิตนะครับของเขาเนี่ยแล้วมีใช้ยอดใช้ไม่ถึงเนี่ยเขาจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ผมว่าจุดนั้นแหละเป็นจุดแรกที่มีการเปลี่ยนแปลง landscape ของอุตสาหกรรมบัตรเครดิตของประเทศไทยนะครับอันนั้นคือจุดแรกเนาะ หลังจากนั้นนะครับ wave อ่าวันนั้นคือ wave แรกแล้วกันเนาะที่ผมรู้สึกได้ว่ามันกระทบ เพราะว่าผมก็ถือแล้วผมก็ใช้ของเขาน้อยแหละ ผมก็เลยเลยไม่รบกวนแบงค์นั้น ผมก็เลยยกเลิก นะครับยกเลิกบัตรเหล่านั้นไปทั้งหมดเลย คือผมเริ่มมีอยู่ประมาณสี่ใบของธนาคารนั้นก็ยกเลิกไปหมดเลยนั่นคือกระทบเรียกว่าเป็น prologue นะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ประมาณนี้บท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 เริ่มต้นบทนำนะครับ ทีนี้พอเป็นบัตรสะสมไมล์หลักๆเนี่ยผมเข้าใจว่า จากที่ผมคุยนะ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้บัตรเครดิตสะสมไมล์แหละนะครับ หรือคนที่มีเอ่อรายได้คือส่วนใหญ่คนที่มี wealth ค่อนข้างดีอะเอาอย่างนี้แล้วกันนะเป็นนักลงทุนมีเงินเดือนเยอะหรืออะไรก็ตามไม่ใช่บัตรเครดิตสะสมไมล์นะซึ่งผมเป็นเป็นเป็น behavior ปกตินะ และมันถูก shape มาด้วยอุตสาหกรรม เนี้ย ถ้าบัตรเครดิตสะสมไมล์เนี่ยผมว่าเริ่มฮิตเนี่ยประมาณคือจริงๆมันก็มีมานานแล้วนะ แต่พอมันเริ่ม mass ขึ้นอ่ะ let's say สิบปี ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มสมัครเข้ามานะครับอย่างผมเองก็บินฟรีไปหลายรอบนะ <laughs> คือผมก็นับไม่ถูกเลยอ่ะคือต้องบอกว่ามันก็มีมานานมาก ทีนี้ จุดที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คืออ่ะผมถือสามใบนะผมเกริ่นไว้ก่อนนะจะใครจะได้ลองลองฟังรอติดตามกันนะครับหนึ่งผมถือตัว ยู โอ บี Privi Miles ซึ่งผมใช้เป็นหลักนะเป็น Privi Miles ที่มีเป็นบัตรที่มี status ด้วยนะครับแต่จริงๆมันไม่ต่างกันมากเดี๋ยวผมผมไม่ได้อวดนะการพูดว่ามี status เนี่ยแต่แค่จะได้บอกว่าเออคุณจะได้เห็นสิทธิพิเศษที่มันอาจจะได้หรือมันจะมีความต่างกันอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวผมต้องบอกเลยว่าบัตร status อะผม ไม่คุ้มผมใช้ไม่ใช้ไม่คุ้มอะผมไม่ค่อยได้ไปใช้สิทธิพิเศษอะไรของเขาอันที่สองที่ผมมีนะครับแล้วก็ใช้สะสมไมล์อยู่นะครับก็จะเป็น ที ที บี Reserve ก็เป็นบัตรที่มี status เช่นกันนะครับแต่บัตรใบที่ผมใช้เป็นหลักในการสะสมไมล์จริงๆคือ AEON อาร์ โอ บี <laughs> นะครับซึ่งผมมีทั้ง Visa แล้วก็ เจ ซี บี นะครับอ่ะผมมีสามใบนี้นะครับถ้าเกิดใครซึ่งผมคิดว่ามันเป็นบัตรมหาชนนะไม่เอ่อที่ไมล์เนี่ยมี status หรือไม่มี status เนี่ยก็สะสมไมล์คล้ายๆกันนะครับเอ่อส่วน Reserve เนี่ยเดิมเขา เอ่อต้องมี status นะครับแล้วก็ต้องคง stat เอ่อจะคง status หรือเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้นะแต่ที่ผมทำคลิปนี้เพราะผมเห็นว่า เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยของ ที ที บี Reserve เนี่ยมีการประกาศ condition ใหม่ออกมาซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณจะสะสมไมล์ให้ดีได้สิทธิพิเศษสูงสุดคุณต้องคง status เอ่อมี เอ ยู เอ็ม อ่ะประมาณ ห้าล้านขึ้นไปอ่ะเอางี้แล้วกันสรุปสรุปสามอันนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องสามบัตรนี้นะครับ แล้วก็มองในมุมมองของฐานะนักลงทุนด้วยว่าผมมองยังไงเนาะ เอ่อผมเล่าตามไทม์ไลน์แล้วกันเนื่องจาก ยู โอ บี พี่ไมล์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเนาะสี่สิบบาท เอาง่ายๆคือสี่สิบบาทเป็นหนึ่งไมล์อ่ะนะประมาณเนี้ยสี่สิบบาทเป็นหนึ่งไมล์ เงื่อนไขอื่นผมยังจำไม่ได้นะเรื่องค่าธรรมเนียม ทีนี้ผมอยากจะชวนมองแตกต่างจาก ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใครพูดประเด็นนี้เนาะ คือเดิมอ่ะ ยู โอ บี พี่ใหม่ตอนผมสมัครเนี่ย มันจะประมาณ ผมจำไม่ได้นะยี่ เอ่อสิบแปดบาทเป็นหนึ่งไมล์อะไรอย่างเงี้ยมั้งประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ขึ้นมาเป็นสี่สิบบาทตอนเนี้ยณปัจจุบันนะครับที่ที่กำลังจะไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วกัน ทีนี้ถามว่า เฮ้ยมันดูขึ้นมาเยอะแล้วกันเนาะถ้าตัวเลขผิดขออภัยนะผมผมไม่ได้ผมจำแต่ของใหม่แล้ว คือผมมองว่าของเดิมอ่ะมันถูกมันถูกมากแล้วมันไม่เคยถูกปรับครับ ประเด็นนี้ก่อนเลยนะ มันไม่เคยถูกปรับใหม่ขึ้นมาแต่ค่าเครื่องบินค่าเครื่องบินภาษีอะไรต่างๆนานาเนี่ยของเครื่องบินเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงมาหลังโควิดค่อนข้างจะเยอะนะครับดังนั้นถ้าเรามองเป็น timeline let's say สิบปีแล้วกันสมมติคุณสะสมบัตรบัตรสะสมไมล์มาสิบปีนะ แลกผมเชื่อว่าคุณต้องแลกไปนู่นไปนี่ burn บินไปแล้วบ้างอะ ในในขณะที่อัตรามันอาจจะโอเคอัตราไมล์เนี่ย มันไม่ค่อยได้เปลี่ยนเอ่ออัตราของการแลกไมล์อ่ะพูดผิด การ burn แล้วได้คะแนนแล้วไปแลกไมล์เนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแต่แน่นอนที่ผ่านมาคือคะแนนสะสมไมล์ไมล์อ่ะต่อสายต่อต่อทริปอ่ะมันอาจจะเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่เถียงนะ แต่ตัวแบงก์เองเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ปรับนะอัตรานี้ ดังนั้น มันก็มีการปรับขึ้นมาเพราะว่าค่าเครื่องบินขึ้นไปสูงมากถ้าใครที่ที่บินแล้วซื้อตั๋วเครื่องบินบินเองก็จะรู้แหละว่ามัน เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะ จะเยอะนะครับค่อนข้างจะขออภัยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้นผมมองว่าสี่สิบบาทต่อหนึ่งไมล์เนี่ย ในอนาคตจะเป็น rate มาตรฐานของบัตรสะสมไมล์นะ คือตอนนี้ผมเห็นหลายๆช่องก็พูดว่า เอิ่มเกิน สี่สิบบาทเป็นหนึ่งไมล์อย่าเรียกบัตรสะสมไมล์เลย ก็แล้วแต่คุณจะพูดนะครับแต่ผมมองว่า ในฐานะลงทุนแต่ผมมองว่า landscape ของอุตสาหกรรมนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไป คนที่เป็น อ่าย้อนกลับมานิดนึงคนที่เป็นคนสะสมไมล์เนี่ยอย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่ เป็นคนที่รายได้ดีนะ wealth ดี มีวินัยด้วยประเด็นนี้สำคัญคือคุณจ่ายเต็มไง คุณได้ไมล์ คุณคุณรูดไปถึง due คุณจ่ายเต็ม ธนาคารแทบไม่ได้อะไรจากคุณเลยนะและเสีย ทำไมใช้คำว่าแทบไม่ได้ถ้าคุณนึกดีๆนะ ถ้าคุณผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยบัตรใบสะสมไมล์นั่นแหละคุณถึงจะได้เออแบงก์ถึงจะได้เงินจากคุณแต่คุณน่ะ ก็มักจะไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นกับบัตรสะสมไมล์เพราะคุณส่วนใหญ่จะเข้าใจดีอยู่แล้วว่าถ้ารูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสินค้าเนี่ยคุณจะไม่ได้คะแนนสะสมซึ่งมันก็คือไม่สามารถเอาคะแนนสะสมไปแลกไมล์ได้นั่นเองซึ่งมันน้อยมากนะผมเชื่อว่าน้อยมากที่คุณจะซื้อสินค้าโดยใช้ บัตรเครดิตผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อบัตรสะสมไมล์เนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่อะคนที่เป็นมาถึงจุดเนี้ยเขาจะเข้าใจบัตรเครดิตเป็นอย่างดีครับถ้าเขาจะซื้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ว่าจะใช้บัตรอีกใบอื่นดังนั้นเนี่ยคุณคือค่าใช้จ่าย ต้นทุนน่ะ ของธนาคารหรือสถาบันการเงินนั้นๆคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะ ทีนี้มันก็ trade-off กันว่าถ้าคุณมี เอ ยู เอ็ม ที่ดีกับแบงค์แบงค์ก็ถึงจะโอเค อยากดูแลคุณเนาะซึ่งมันก็แยกไปอีกถ้าคุณเป็น เอ ยู เอ็ม ฝั่งเงินกู้สินเชื่อ อ่าอันนี้แบงค์ได้ดอกเบี้ยจากคุณโอเค <laughs> มันก็ตรงตัวเนาะเขาเปิดสถาบันการเงินเขามีรายได้ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมก็ยัง happy อยู่ ไล่ลงมา ถ้าคุณมีประกันชีวิต อ่ะก็ยังโอเคเพราะประกันชีวิตเนี่ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสถาบันการเงินเขาได้กำไรเขาเยอะ แต่ถ้าคุณมีเงินลงทุนอ่ะไล่ลงมา เงินลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ธนาคารนะกับบลหรือบลจเขาเป็นคนละนิติบุคคลกันเขาอาจจะมี contact เรื่องของเป็นการเป็นนายหน้าหลักทรัพย์กองทุนอะไรอีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นรายได้ของธนาคารที่น้อยลงไปอันนี้ผมลัดลดหลั่นลงมาให้สุดท้ายสมมติคุณมีเงินฝากเงินฝากเนี่ยคุณเป็นเจ้าหนี้ธนาคาร และแน่นอนเงินฝากทุกวันนี้ดอกเบี้ยมันน้อยมากนะครับ แล้วถ้าสมมติคุณเป็นไอเนี่ยไล่ลงมานะคุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณอยู่ status ไหนแล้วคุณใช้บัตรเครดิตที่ burn ไมล์ได้เยอะอะได้ไมล์เยอะเขาแบงก์เขาก็เสียให้คุณเยอะรายได้จากคุณเนี่ยคือน้อยมากเวลาแบงก์เขามอง portfolio ส่วนเนี้ยเขาก็ต้องพยายามหากำไรจากจุดนี้ ดังนั้นอันนี้ก็คือเมื่อ ยู โอ บี มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่า ยู โอ บี ก็คงมองอะไรบางอย่างใน portfolio ของเขานะผมต้องบอกก่อนนะผมค่อนข้างผมรัก ยู โอ บี นะผมเป็นลูกค้า ที่จงรักภักดี ยู โอ บี นะ ผมไม่เขามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผมก็ใช้มาคือถ้ามีค่าธรรมเนียมอะไรที่ผมจ่ายไม่ไหวผมก็ถึงจะยกเลิกนั้นไปแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามใช้ของเขาเนาะเพราะเขาเคยมีบุญคุณกับผมอะผมใช้คำนี้คือเขาให้ให้บัตรเครดิตไปแลกผมอะ <laughs> นี่แค่นั้นเองตอนนั้นคือผมแบบเงินเดือนน้อยอะผมต้องการบัตรเครดิตเอาไปใช้ทำงานประมาณนี้ ทีนี้ ผมก็ยังคงไม่ทำอะไรนะผมก็ใช้ใช้อยู่จากที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็พยายามดูแล้วผมก็เห็นว่า wave หนึ่ง wave ที่ ยู โอ บี มีการเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยมันกระทบเยอะ content ออกมาเกลื่อน YouTube เลยเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้รับเอ่อที่ได้ได้พบเจอนะครับแล้วก็ผมไม่ได้วงสนทนาไหนก็มีการพูดคุยนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้ได้เลยว่าเฮ้ย ยู โอ บี ไป acquire ลูกค้า Citibank มาด้วยเนาะแล้วลูกค้า Citibank ก็ไม่พอใจเยอะอ่ะหลักๆผมเห็นเยอะในในในนี้ได้รับผลกระทบเยอะหลายๆเรื่องแต่ผมก็โอเคอยู่ยังอยู่จริงๆผมก็เป็นลูกค้า Citibank ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ได้ ได้รับเอ่อเรียกว่าได้รับ wave ที่มันมีการ change เนี่ยผมก็ได้ได้ได้รับการ change ในบางอย่างซึ่ง ผมก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ยังคงอยู่กับ ยู โอ บี นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่า ผมก็ยืนดูอยู่ว่าเฮ้ย ยู โอ บี เนี่ยประกาศตุ้มเลยเพราะต้องการเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างในอันนี้มองมองในฐานะนักลงทุนแล้วนะ ยู โอ บี ประกาศตุ้มเพราะมองว่าอยากให้พอร์ตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเนี่ยเขาคาดคะเนแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่อาจไปล่วงรู้ได้เนาะแต่ผมก็เห็นว่าคงมีการแน่ๆคือมีการหยุดใช้บัตรใบนี้สัก ในพี่ใหม่เนี่ยน่าจะมีพอสมควรในที่ผมประเมิน มีการยกเลิกไหมไม่รู้ เอ่อก็ถ้ายกเลิกไปผมก็ค่อนข้างจะสงสารแบงค์เนาะเพราะผมมองว่า สุดท้ายเนี่ยบัตรใบเนี้ย ผมดีใจมากเลยที่ผมไม่ได้ยกเลิกเพราะผมถือถือว่าถึงณวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมาสามเจ้าเนี่ยสุดท้ายผมต้องกลับมาใช้พี่ใหม่ด้วยเนาะทีนี้กลับไปที่ อีออน อีออน เนี่ยผมก็ เงื่อนไขของเขาแล้วกันเนาะหลังสุดนะปัจจุบันที่ผมทราบนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตคุณต้องไปเช็คกับกับทางสถาบันการเงินอีกทีคือ สองหมื่น บาท แรกที่คุณใช้เนี่ยที่คุณใช้รูดเนี่ยก็จะได้รับคะแนนที่คุ้ม นะประมาณยี่สิบบาทได้หนึ่งหมายเอ่อยี่สิบบาทได้หนึ่งหมายประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ ในปีที่อาจจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าคุณอยากจะยกเว้นค่าธรรมเนียมเนี่ยคุณต้องใช้ถึง เดือนละประมาณสอง สองหมื่นห้าพัน บาทอ่ะประมาณนี้ต่อบัตรต่อบัตร สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบัตรถึงจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมของแต่ละบัตรนะครับดังนั้นก็คือคุณก็ต้องวางแผนการใช้ให้ดีแต่ว่าส่วนต่างของ บาทที่ สองหมื่นหนึ่ง ถึง สองหมื่นหนึ่ง บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย คะแนนอาจคือคุณต้องยอมใช้เพื่อได้ลดค่าธรรมเนียมเนาะแต่ว่าคะแนนคุณอาจจะไม่ได้คุ้มสุดเหมือนยี่สิบบาทเป็นหนึ่งหมายแล้วมันจะมันจะแพงขึ้น แต่ถ้าเกินเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะจะจะไม่ได้เลยก็จะประมาณสี่สิบบาทเป็นหนึ่งหมายอันนี้ผมถ้าผิดขออภัยนะแต่ก็คือผมก็เลยจะจำแต่แค่ว่า เนี่ยใช้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบัตรทีนี้ใครที่ดูไม่เคยมาดูแล้วก็ไปดูช่องผมเอ้ยเออก็คือคือช่องนี้จะลูกทุ่งนิดนึงนะครับคือผมพูดคลิปเดียวผ่านเลยผมจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์แล้วก็บางคลิปส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีสคริปต์ด้วยก็จะพูดจากที่ผมจำได้นี่แหละแล้วก็ผมไม่ได้มีจดอะไรไว้ผมก็จะพูดไปเรื่อยเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอ่ะ ตอนนี้ผมพฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตผมก็เลยคิดว่าอ่ะผมจะใช้ อีออน กับ ยู โอ บี นี่แหละ สะสมไมล์ร่วมกันนะครับประมาณนี้ ก็คือการตัดสินใจของผมทีนี้กลับมาดูในเรื่องของการลงทุนเนาะเมื่อกี้ผมบอกแล้ว ยู โอ บี เขาคงมองว่า ถ้า ทำตุ้มจะเกิด effect effect น่าจะเป็นไปตามที่เขาต้องการอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดในมุมมองนักลงทุนเนาะ อีออน รู้ว่า ผมเข้าใจว่า อีออน เนี่ย มีการหยุดรับบัตรอ่ามีหยุดรับสมัคร ชั่วคราวหรือเปล่าอ่าเข้าใจเข้าใจว่าชั่วคราวนะ หรือจะถาวรผมก็ไม่ไม่อาจจะรับรู้ได้นะครับแต่เขาก็ประกาศว่าเขาหยุดรับบัตรเนื่องจากมีผู้สนใจสมัครมาเยอะนะครับก็เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของ ยู โอ บี เนี่ยแหละคนก็แห่ไปสมัครกัน เขาก็เลยหยุด ผมมองในแง่นักลงทุนนะในแง่คนทำงานน่ะมองว่า อันเนี้ยผมผมชอบสไตล์การทำงานแบบนี้เนาะคือเวลาที่เกิด change ขึ้นน่ะตั้งสติให้ดี เขาบอกว่า เราจะคือถ้าถ้ามองว่า ถ้าสมมติอีออนมองว่า ถ้าคนเหล่านี้แห่มาเนี่ย ต้นทุนเหล่านี้ถ้าสมมุติคุณเป็นแบบลูกอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือจ่ายเต็มอ่ะ เขาก็จะได้น้อยเนาะศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณใช้บัตรอื่นเนี่ยคือยิ่งได้น้อยหนักเลยแล้วผมเข้าใจว่า ทาง อีออน เนี่ยน่าจะไม่ได้มีผลิตภัณฑ์การลงทุนหรืออะไร เท่าไหร่นะแต่ประกันชีวิตผมเข้าใจว่ามีนะ ต้องลองไปดูอาจจะมี partner หรืออะไรอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยหยุดคิดก่อน pause ก่อน pause การรับสมัครก่อนเออซึ่งผมว่า เวลาเกิดเหมือนตั้งสติอะ แล้วก็อ่ะผมเข้าใจว่าเขาหยุดแล้วก็ปรับเงื่อนไขมา อันเนี้ยมันก็จะเป็นวิธีการทำงานที่ผมเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่ผมชอบนะ เออผมว่าค่อยๆคิดค่อยๆปรับแล้วก็ผมว่ากระทบกับลูกค้าเขาอยู่บ้างแต่ก็มันก็พอมีทางออกอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังยังพอก็ใช้เขาก็อาจจะผมว่าในแง่เราอ่ะผมอยากรู้ว่าที่มาของ สองหมื่น อ่ะมาจากไหนผมเชื่อว่ามาจาก Data Analysis เนาะ อันเนี้ยเป็นเป็นจุดที่เราควรเรียนรู้เลยว่า ถ้าเรามี Data อยู่ดีๆเนี่ย สองหมื่น เป็นจุดที่ Optimum อาจจะ คือได้ตามที่คงต้องได้ตามที่สถาบันการเงินอยากทำอ่ะเออต้องบอกอย่างนี้ส่วนเราอ่ะเป็นยังไงเนี่ยมันก็คือแล้วแต่เราตัดสินใจใช่ไหมแต่แบงค์เขาตัดสินใจธนาคารทางสถาบันการเงินเขาตัดสินใจอย่างนี้ย้อนตัดสินใจอย่างนี้ผมในเชิงธุรกิจผมชอบมากเลยว่าค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจแล้วก็หาจุดเอา Data มาใช้ ผมเชื่อว่า ยู โอ บี ก็ใช้ Data ในการที่จะดูว่าทำอย่างนี้ออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยในฐานะนักลงทุนเนี่ยผมว่า Data เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ จุดหนึ่งที่ทำให้ผมเห็นว่าธุรกิจเนี้ย เอ่อมีมีมีอีก player หนึ่งที่อยู่ในธุรกิจนี้แล้ว เอ่อตอนนี้ต้อง disclaimer ไว้นิดนึงคือผมถือหุ้นตัวนี้ด้วยก็คือ Visa Visa เนี่ยเอ่อถ้าใครที่ได้ศึกษาเนี่ยก็จะเข้าใจว่า เขาเขาเป็น transaction processor ผมใช้คำนี้เป็นทางด่วนเป็นถนนที่ข้อมูลวิ่งอ่ะอันนี้คือรายได้หลักของ Visa ผมใช้อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่าซึ่งในไทยเองเนี่ย ผมเท่าที่ผมศึกษาเนี่ยเนื่องจากเรามี บริษัทที่ทำพร้อมเพย์อ่ะ ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หรือ ไอ พี เอ็ม เอ็กซ์ ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดขออภัยนะเดี๋ยวผมขอเรียก ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ แล้วกัน ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเป็นคน process ข้อมูลของพร้อมเพย์ให้ก็คือทางด่วนของข้อมูลงานส่งส่งถ่ายโอนข้อมูลการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะในยุโรปแบบวีซ่าเป็นคนทำตรงเนี้ยเยอะเป็นเป็นผู้นำรวมถึงใน ยู เอส ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในไทยเองเนี่ยที่คุณถึงแม้คุณจะถือวีซ่าเยอะแต่วีซ่าเองเนี่ยเขาก็ เอ่ออาจจะถ้าคุณจะศึกษาถือหุ้นวีซ่าคุณต้องไปศึกษาตรงโมเดลธุรกิจของระดับโลกเขาที่เขาทำ full service ต้องบอกว่าของไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ full service แต่เราก็ยังแต่เขาก็ยังสามารถหารายได้กับกับทางตลาดในประเทศไทยได้ผมใช้คำนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่า ผมมักจะถามว่า เวลาที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราอยากจะมองว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมี moat แค่ไหนเนาะมีคูเมืองมีความแข็งแกร่งอะแค่ไหนเนี่ย คือถ้ามันหายไปอะ user กระทบอะไร คุณลองมองจากเคสนี้อะ เอาบัตรสะสมไมล์หายไปหรือแค่เปลี่ยนเงื่อนไขไม่ทันหายนะผมว่ากระทบกันเยอะ ยังเป็นสิ่งจำเป็น อ่าไอ้ที่สองสถาบันการเงินเขาก็ไม่ได้ยกเลิกบัตรนะเขาเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขมันก็เป็นแสดงย้ำว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น วีซ่าก็ยังวีซ่ามาสเตอร์ยังเป็นสิ่งจำเป็น เออเนี่ยจากจุดเนี้ยผมก็เลยกลับมานั่งทบทวน เรื่องของการ ลงทุนมาหาความรู้มารีวิวอีกทีหนึ่งเพราะผมคิดว่า เออมัน กระแส buy now pay later หรืออะไรที่เพิ่มขึ้นมากินสุกี้ผ่อนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นเนาะแต่ผมเชื่อว่าธุรกิจเนี้ยยังคงอยู่แต่จะการสู้การแข่งขันเป็นยังไงเนี่ยต้องต้องไปดูกัน ก็ต้องไปดูกันก็ต้องไปศึกษาซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเคส อีออน ผมเชื่อว่า เออ เขาจับตลาดแบบนึงอ่ะเออเขาคงไม่ได้จับตลาดเวลสุดๆเนาะ แต่ลูกค้าฐานที่เขามีอ่ะก็คงเป็นลูกค้าที่สร้างรายได้ให้เขากับดี ระดับที่เขาเติบโตมาได้แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันก็ไปสามารถหาอ่านได้ซึ่งเนื่องจาก อีออน เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะผมก็จะไม่พูดลงไปลึกอะไรขนาดนี้หรอกผมว่าเชื่อว่าข้อมูลทาง case study เนี่ย อีออน ก็มีฐานลูกค้ากลุ่มหนึ่ง เวลาที่เขามีประสบพบเจอการเปลี่ยนแปลงของคู่แข่งขันทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงธุรกิจไปเหมือนกันเขา ทำอย่างไร เพราะ market share ที่เขามีลูก portfolio ของลูกค้าที่เขามีเนี่ยก็จะทำให้เขา ตัดสินใจอย่างนั้นด้วยเอออันนี้เป็นจุดที่น่าเรียนรู้มากเลย คือผมเห็นคอนเทนต์ที่เป็นเรื่อง user เยอะแล้วผมก็เลยอยากจะให้ลองให้คิดเรื่องนี้ว่า โหธุรกิจเนี้ยจริงๆแล้วมัน มันเอฟเฟกเราเยอะนะ เราขาดคือผมอะ ขาดไม่ได้เลย <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเออเราขาดบัตรสะสมไมล์ไม่ได้ก็เลยถึงขั้นต้องมาทำคลิปนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมกลับไปที่ ยู โอ บี นิดนึง บัตร ยู โอ บี ที่ผมถืออยู่เนี่ยไอตัวพี่ใหม่ที่มีมี status เนี่ย โดยส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยอ่ะผมผมใช้ชีวิตอยู่ใน ซี บี ดี เลยนะผมอยู่ผมอยู่แถวเซ็นทรัล <laughs> อย่างนี้เลยในการทำงานนะเออประมาณนี้ ผมก็ใช้บัตรเครดิตเนี่ยน้อยมากนะผมใช้กับพวก food court อะไรพวกเนี้ยไปผูกไอ้ wallet อะไรต่างๆเนี่ยเป็นหลักเนาะแล้วก็ใช้เติมน้ำมันใช้อะไรที่ผมใช้ไม่ได้เยอะผมต้องบอกก่อนผมใช้ไม่ได้เยอะผมก็แค่เอออยากหาผลประโยชน์จากเงินของผมให้เต็มมูลค่าที่สุดประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคงไม่สามารถตอบได้ว่าบัตรเอาอันนี้ไปเทียบกับคนอื่นแล้วเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าเออผมจะใช้พีไมกับย้อนตรงนี้แหละประมาณนี้คิดว่าก็น่าจะโอเคโอเค so so เราก็ใช้น่าจะอยู่ในระดับที่เราใช้ประมาณนี้แหละไม่ได้ไม่ได้เวอร์อะไรเกินไปนะครับแล้วก็จ่ายพฤติกรรมอย่างนี้ ทีนี้ อ่าบัตรสุดท้ายเมื่อกี้ผมยังไม่พูด ที ที บี Reserve ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็เป็นบัตร status เหมือนกัน ทีนี้ก็ ที ที บี Reserve เนาะก็คือที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในยี่สิบเก้ากันยาเนี่ยซึ่ง ก็เลยเป็นเจ้าที่กระทบผม คือถือสามสามเจ้าเปลี่ยนกระทบหมดเลยอะเนาะ แล้วก็ต้องคง status ประมาณห้าล้านบาทขึ้นไปถึงจะได้คะแนนสะสมที่ดีประมาณ สามสิบบาทเป็นหนึ่งไมล์ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับไปไปศึกษากันเองเนื่องจากจะเขามาเป็นภาพยาวละเอียดเลย มี status มีการปรับรูปแบบ ซี อาร์ เอ็ม ลูกค้าด้วยนะครับ ดังนั้นก็แน่นอนอย่างที่เกริ่นไปเนาะ เอ่อ ที ที บี ก็เป็นธนาคารเนาะเขาก็จะดูแลลูกค้าเอ่อลูกค้าสินที่มีมีสินเชื่อเป็นเองมีสินเชื่อนะฮะมีประกันมีการลงทุนมีเงินฝากอะไรอย่างเงี้ยตามนั้นเลย ตามที่ผมไล่เรียงไปข้างต้นเลยสี่ระดับนะครับ ดังนั้นเนี่ย มีคำถามที่หลายๆคนอยากจะถามอยู่ว่า แล้วพี่คุณ Dear ผม ฝากเป็น status เพื่อจะสะสมไมล์ดีไหม มีคนถามผมมีนะ คือถ้าถามผมผมก็มองว่า คุณต้องไล่มาก่อนเนาะว่าคุณจะคุณผมมองว่ามันเป็น benefit จากการถือบัตรเนาะ เดิมถ้าคุณต้องมี เอ ยู เอ็ม แล้วเขาให้บัตรคุณแล้วคุณได้ benefit เนี่ยก็โอเค แต่ถ้าคุณจะเอาเปลี่ยนแบงค์ไปเนี่ย คุณต้องดูว่าเฮ้ย transaction มันคุ้มไหมนะครับ แล้วก็ ความวุ่นวายอ่ะมันเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ายิ่งถ้าเป็นสินเชื่อ ผมว่าคนไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแบงค์ถ้าใครที่เดินกับแบงค์มาแล้วแบงค์ดูแลกันดีก็คืออยากจะอยู่กันอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเงินฝากเงินฝากก่อนเนาะผมไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่าผมจะแนะนำก่อนว่าเวลาคุณฝากเงินอ่ะสิ่งที่คุณควรจะดูที่สุดก็คือการคุ้มครองของ สถาบันคุ้มครองเงินฝากหนึ่งล้านบาทแรกนะครับดังนั้นเนี่ยกับสถาบันการเงินหนึ่งเนี่ยก็อยากให้มีหนึ่งล้านส่วนที่เกินหนึ่งล้านเนี่ยก็ลองมองไปที่ตราสารหนี้ไทยเพราะความเสี่ยงจะต่ำเนาะตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาลไทยกองไหนที่ดูอันนี้เยอะก็ต้องดูดีๆแต่ในภาวะอย่างเงี้ยที่ ยู เอส มีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกระทบมาถึงเรา จุดหนึ่งอยู่ดีนะสุดท้ายอ่ะ ก็ ดังนั้นผมคิดว่าการสะสมไมล์เนี่ยเป็นของแถมและผมอาจจะต้องพูดประโยคนี้นะคุณอาจจะต้องทำใจยอมรับกับ landscape ที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะครับคือ ผมโดยส่วนตัวผมถ้าจะให้ไปมี เอ ยู เอ็ม เพื่อเอาไมล์สะสมอ่ะ ผมมองเป็นประเด็นหลังๆเลยนะผมมองยิวก่อนมองผลตอบแทนก่อนนะนักลงทุนต้องมองผลตอบแทนก่อนเนาะเออไออย่างยกตัวอย่างอย่างเงินฝากเนี้ยผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆอ่ะส่วนที่เกินสถาบันการคุ้มครองเงินฝากเขาไม่ได้คุ้มครองอ่ะ ถ้าแบงค์นั้นเกิดล้มขึ้นมา เทียบกับดอกเบี้ยที่คุณได้รับอะ trade-off มันไม่คุ้มนะสมมุติคุณฝากเงินสองล้านเอ่อหลวงรัฐบาลคุ้มครองล้านหนึ่งอ่ะส่วนเกินล้านหนึ่งอ่ะคุณได้ดอกเบี้ย let's say เก้าพันบาทหมื่นบาทประมาณเนี้ยปีหนึ่งอ่ะ คุณเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทไปแลกผลตอบแทนเอ้ยคุณเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปแลกผลตอบแทนหนึ่งหมื่นบาทอ่ะถ้า แน่นอนโอกาส bank run เนี่ยหรือแบงค์ล้มไปมันมีน้อยมาก แต่ผมด่านต้มยำกุ้งมาไงผมเคยเห็นยุคที่แบงค์ล้มอ่ะ เออผมว่ามันไม่ไม่ใช่ความเสี่ยงที่เราต้องไป take อ่ะผมผมยอมเอาไปฝากที่อื่นแล้วผมไม่ได้ wealth ดีกว่า ผมไม่ได้เป็น status อะไรก็ได้แต่ผมได้รับการคุ้มครองเงินฝากผมมองอย่างนี้ก่อน เออซึ่ง ถ้ามองอย่างเงี้ย ถ้า logic อย่างเงี้ยครับผมผมไม่รู้นะผมสุดโต่งนิดนึง คือผมมองว่าคนที่ฝากเงินเกินหนึ่งล้านบาทในขณะที่ยังฝากแบงก์อื่นได้อะ เป็นคนที่ ไม่ได้ประเมินความเสี่ยงอย่างดีผมใช้คำนี้เนาะซึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นคอนเทนต์คนอื่นพูดเรื่องนี้นะผมก็เลยพูดไว้นะครับก็อยากให้คุณไปลองคิดดูอย่างที่บอกนะครับว่า ครบแล้วเนื้อหาครบแล้วคุณจะไปใช้บัตรเครดิตไหนสะสมไปก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง ในการลงทุนอ่ะผมว่า ยังเป็นสิ่งจำเป็นในเรื่องเนี่ยเรื่อง finance เรื่องบัตรเครดิตต่างๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าวีซ่ามี ดี อาร์ ด้วยผมจะไม่ไม่ไม่พูดเยอะถึงถึงตัวนี้เนาะมี ดี อาร์ อยู่ในประเทศไทยด้วย แต่ตัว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 ผมเป็นเป็นลงทุน direct นะประมาณนี้เป็นเป็นเป็นถือ offshore โดยตรง นะครับอ่ะก็ประมาณนี้คิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นให้คุณลองไปคิดดูว่าผมอยากให้คุณลองลองลองคิดดีๆว่าผมทำนายไว้ว่า landscape ของอุตสาหกรรมบัตรเครดิตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบที่ผมพูดนี่แหละคือ สี่สิบ บาทเนี่ยสุดท้ายจะเป็นจุดที่ optimum แล้วก็หลายๆแบงก์ก็จะมาถึงจุดนี้แหละถ้าคุณเป็น ใช้คำว่า free rider ก็ได้คือค่าธรรมเนียมก็ไม่เสียจ่ายก็เต็ม ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ซื้อเนี่ย คุณก็ประมาณที่ ประมาณเนี้ยถ้าคุณไม่เสียค่าธรรมเนียมคุณได้ประมาณเนี้ยผมว่าโอเคละแล้วมันจะปรับเปลี่ยนไป เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกคือ rate มันไม่ค่อยได้เปลี่ยนมานะครับ พอเขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยจริงๆถ้าเขาทยอยเปลี่ยนเหมือนเวลาขึ้นค่าเช่ารายปีมันมันจะดูไม่เยอะนะแต่มันโดยทำ marketing ของบัตรเครดิตอ่ะอาจจะทำไม่ได้เออประเด็นนี้ผมลืมพูด แบงค์เนี่ยเขาประกาศอะไรเวลาเขาประกาศเขาจะตุ้มให้เป็นเหมือนแบบ มีผลเอฟเฟกต์อ่ะอย่างอย่างแบงค์ที่เลิกแบงค์ที่มีการคิดค่าธรรมเนียมแบงค์สีเขียวอ่ะตอนที่ผมสมัครอ่ะ เขาก็เหมือนแบบ ออกแคมเปญชีวิตดีๆอะไรประมาณเนี้ยตุ้มมาเหมือนกันจนแบบเออเราต้องสมัครอ่ะเพราะเป็นแบงค์ไทยด้วยเนาะ ปุ๊บ ปรากฏว่า ถึงวันที่เขาจะเปลี่ยนอ่ะเขาประกาศโต้งๆเลยใครใช้ไม่ถึงเก็บค่าธรรมเนียม เนี่ยเขาจะเป็นประมาณเนี้ยการทำงานเนี่ยเออตุ้มตุ้ม <laughs> คือค่อยๆทำก็ได้นะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะมันจะคือถ้าผมอย่างผมอยู่กับบริษัทที่เคยขายของอ่ะเราจะค่อยๆทำเป็นช็อตๆเออเวลาเราจะขึ้นราคาสุดท้ายห้าปีราคามันขึ้นแน่นอนครับราคาสินค้าขึ้นแน่นอนแต่มันก็จะมีแผนการขึ้นราคา ขึ้นบ้างลงบ้าง take loss บ้าง trade promotion บ้างโปรโม consumer promotion บ้างอะไรบ้างแต่แบงก์อาจจะตุ้ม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 เลยเอออันนี้อันนี้เป็นจุดแตกต่างที่ผมสังเกตได้จากการลงทุนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยแล้วก็ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยเรื่องการลงทุนต้องบอกว่า personal finance คลิปนี้ผมทำไม่ค่อยได้ทำนะครับถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากฝาก channel ไว้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโชคดีครับ